ทุกคนหนีเร็วๆเข้าสิเขาบอกว่าที่นี่มีฆาตกรด้วยเฮ้ยจริงเหรอเขาจะฆ่าทุกคนที่มองเห็นนะระวังด้วยนะทุกคนเฮ้ยแย่แล้วเราจะทำยังไงกันดีหนีสิยายมีแมวเร็วๆเข้าเฮ้ยรอฉันด้วยสิทุกคนนี่ซูซี่รอฉันก่อนเร็วๆเข้าสิน้ำชาตามมาเลยเฮ้ยจะทำยังไงดีล่ะคราวเนี้ยแคโรแม่หนีเร็วๆเข้าครับระวังด้วยกระสุนปืนเขาสาดลงมาเต็มเลยเฮ้ยนี่พวกนายไปทางไหนต่อแล้วเนี่ยตามฉันมาทางนี้สิยายมีแมวโอ้โหดูสิเพื่อนของเราโดนยิงตายแล้วเหรอเนี่ยแม้กระโดดสูงๆเร็วๆเข้าครับเฮ้ยแคโรนี่ฉันกระโดดสูงฉันอาจจะเป็นเป้าบินก็ได้นะเนี่ยฮึบอย่านะอย่านะไม่อย่ายิงฉันเลยเอือก เฮ้ยนี่ฉันตายแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหทุกคนนี่ไงมือฆาตกร <laughs> พวกนายไม่มีทางหนีไปได้หรอกฉันจะยิงตูดพวกนายให้ร่วงทีละคนเลยเฮ้ยแย่แล้วเขาจะยิงตูดพวกเราจะทำยังไงดีปิดตูดไว้สิเร็วๆเข้า สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NNB CLUB ค่ะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคย เอาล่ะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยจะพาน้องๆมาอยู่ใน map Runner vs Sniper นั่นเองนะคะสำหรับใน map นี้เนี่ยเราจะต้องทำการวิ่งค่ะ เมื่อใครไปถึงเส้นชัยก่อนคนนั้นก็จะได้ปืนไปยิงต่อสู้กับ sniper นั่นเองนะคะ แต่ว่าระหว่างทางที่เราวิ่งเนี่ยก็ต้องระวังด้วย ระวังระวังลูกกระสุนปืนนั่นเองนะคะเจาะตูดของเรา เอาล่ะในเกมจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันเลยค่ะไปกันเลยแม่ครับแล้วแม่จะไหวไหมครับเนี่ย แคโรแกไม่ต้องห่วงฉันไม่พาแกตายแน่นอนเลยแม่พูดแบบนี้ทุก map เลยนะครับแต่ผมก็เห็นตายตลอดเลย <laughs> เฮ้ยแบบนี้จะไม่มีวันตายเด็ดขาดนี่ไงเรามาถึงเส้นชัยแล้ววู้ฮู้เอ้าโมจิมาถึงก่อนเราเหรอเนี่ยเฮ้ยแล้ว sniper อยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ด้านหน้านะคะพี่นั่นไงกำลังโผล่ๆอยู่เลย ฉันเห็นแล้วแคโรแม่เห็นอะไรครับฉันเห็นอากาศ <laughs> เฮ้ยอยู่ไหนล่ะเนี่ย และฉันก็เห็นไม้ด้วย แล้ว sniper อยู่ตรงไหนออกมาเดี๋ยวนี้เลยเฮ้อออกไปฉันก็โดนยิงนะสิไม่มีทางซะหรอก ไม่ยอมออกมาใช่ไหมเฮ้ยฉันจะทำยังไงดีไม่ยอมออกมางั้นยิงปืนขู่ได้ไหมเนี่ยนั่นไงเจอแล้วเฮ้ยโดนแน่เฮือกพวกนายรุมฆ่าฉัน <laughs> โอ้ยวู้ฮู้สำเร็จแล้วในที่สุดพวกเราก็ยิง sniper เรียบร้อยแล้วนะคะ จบเกมแล้วนะเนี่ยว้าวเล่นเสนื่อยเลยนะครับเนี่ย ใช่แล้วฉันวิ่งจนขาลากเลย <laughs> เอาล่ะหาของกินเติมพลังก่อนก็แล้วกันนี่ไงภายใน map มีของให้กับเราซื้อด้วยนะคะงั้นก็ขอเบอร์เกอร์หน่อยก็แล้วกันนะทุกคนยำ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  <laughs> อร่อยมากเลยเฮ้ map มาแล้วนี่รออะไรอยู่ล่ะหนีเร็วๆเข้าสิพวกเราเฮ้ยฉันยังไม่อยากตายนะเนี่ยเฮ้ยฉันก็ยังไม่อยากตายเหมือนกันนะทุกคนงั้นขอขึ้นไป ชะแวบด้านนี้ก่อนก็แล้วกันเฮ้ยนั่นเพื่อนของเราโดนยิงแล้วตายแล้วตายแล้วฉันจะโดนด้วยไหมเนี่ยเอาละมามุมนี้หน่อยก็แล้วกันนะเดี๋ยวนะเลือดไหล <laughs> ใครยิงฉันเนี่ย ไม่ทุกคน ลาก่อย <laughs> เฮ้ยตายแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยใครฆ่าเราอะโมจินั่นเองนะคะเฮ้ยแย่แล้วฉันจะทำยังไงดีอะคราวเนี่ยพวกเรายังไม่อยากตายฉันก็ยังไม่อยากตายเหมือนกันนะ พวกนายไม่รอดแน่นอนฉันจะยิงให้หมดทุกคนเลยโอ้โหฆาตกรของเราโหดมากเลยแย่แล้วจะทำยังไงกันดีเฮ้ยฉันไม่ยอมโดนยิงแน่นอนฉันจะกระโดดฆ่าตัวตายก่อน <laughs> เฮือฉันไปก่อน <laughs> กระโดดลงไปตายซะอย่างนั้นน่ะเฮ้ยแย่แล้วเพื่อนๆของเรากระโดดหนีตายกันใหญ่เลยเฮ้ยฉันยังไม่พร้อมจะตายตอนนี้นะเนี่ยงั้นก็รีบไปถึงเส้นชัยเร็วๆเข้าสิเฮ้ยฉันไม่มีทางปล่อยพวกนายไปถึงเส้นชัยเด็ดขาดเลยแย่แล้วอย่ายิงฉันเลยอะเฮือกเฮ้ยตายอีกแล้วเหรอเนี่ยนั่นไงด้านนี้อีกคนเหรอเนี่ยนายกำลังจะไปไหนเฮือกฉันกำลังจะโดดไปตาย <laughs> โอ้ยดูสิมีแต่คนตกลงไปตายหมดเลยอะว้าวสุดยอดมากเลยโมจิเก่งมากๆเลยนะคะเนี่ยโอ้โหจบเกมแล้วเหรอเอาล่ะถ้าอย่างนั้นฉันขอกินน้ำหน่อยก็แล้วกันนะทุกคนอึกอึกอึกเฮือนี่มันคือน้ำอะไรเนี่ยน้ำแดนซ์ไงครับแม่เฮือขอสอบที่ออกว่าได้ยังมาหูหูแต่ว่าวันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญบ้านใด <laughs> อ้าวแมปมาแล้วนี่เธองั้นก็ไปเล่นกันต่อดีกว่าทุกคนเร็วๆเข้าสิซูซี่รอฉันด้วยสิเร็วๆเข้าน้ำชารอฉันด้วยสิยายมีแมวเอาละทุกคนเร็วๆเข้าเฮ้ยกระสุนปืนนั่นไงว่าแล้วมันมาแล้วแครอทแมวระวังด้วยนะครับเฮ้ยฉันรีบสุดๆแล้วแครอทเฮ้ยชแวบไม่ได้กินไม่ได้กินชแวบเฮ้ยไม่ได้กินฉันเด็ดขาดเลยเฮือกเดี๋ยวนะ <laughs> เฮ้ยทำไมทางมันขาดเยอะแบบนี้ล่ะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องรีบแล้วเฮ้ยฉันโดนยิงแล้วเหรอเนี่ยแม่ครับเร็วๆเข้าสิครับเดี๋ยวก็ได้ตายกันพอดีแกโรแกอย่าเพิ่งแช่งฉันตอนนี้ได้ไหม <laughs> นี่ไงมันกำลังจะถึงเส้นชัยแล้วอีกนิดเดียวเร็วๆเข้าสิยายมีแมวมายังช่วยฉันหน่อยโอเคเลย ในที่สุดฉันก็มาถึงแล้วเหรอเนี่ยขอปืนหน่อยฉันจะเอาแก้วน้ำมาทำไมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็ได้ตายก่อนเฮ้ยเดี๋ยวสิ หมดเวลาแล้วเหรอเนี่ยหมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิใช่ไหมครับแม่เฮ้ยใช่แล้วแคโรเสียดายจังเลยอ่ะอุตส่าห์ได้ปืนดันไปถือแก้วน้ำซะอย่างนั้นน่ะ <laughs> โอ้เซ็งจังเลยเอาล่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปแมปอื่นก็ได้นี่ไงแมปใหม่มาแล้วโอเคฉันขอไปก่อนก็แล้วกันนะทุกคนรอฉันด้วยสิยายมีแมววู้ฮู้ เดี๋ยวนะ นี่ฉันตายก่อนเพื่อนแล้วเหรอเนี่ย <laughs> เฮ้ยทำไมฉันตายเร็วจังเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูหน่อยสินี่ sniper ลงมาด้านล่างได้ยังไงอ่ะแย่แล้ว sniper ลงมาด้านล่างได้ยังไง นี่นาย ลงทุนมาฆ่าฉันถึงด้านล่างเลยเหรอเนี่ย ตายแบบไม่รู้ตัวเลย นี่ฉันตายอีกแล้วเหรอเนี่ยใช่แล้วครับแม่แม่ยังไม่ทันได้ยิงใครเลยแม่ก็ตายก่อนแล้วเฮ้ยคาโร่นี่แกซ้ำเติมฉันใช่ไหมเนี่ยซูซี่เธอไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันจะเป่าขลุ่ยปลอบใจเธอเองปีปี ฉันอยากจะตายวันละ100 รอบจริงๆเลย <laughs> เฮ้ยแมปมาแล้วนี่เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเราก็ไปเล่นเกมกันต่อดีกว่าทุกคนเร็วๆเข้าสินี่ครับตามผมมาเลยโมจิมันไปไม่ทันถ้าอย่างนั้นก็ขึ้นไปด้านบนก่อนเลยนะคะนี่รอฉันด้วยสิยายมีแมวเอาล่ะเร็วๆเข้าสิทุกคน เราจะต้องรีบไปให้ถึงเส้นชัยก่อนเลยเพื่อปืนนั่นเองชแวบเฮ้ยฉันมาถึงแล้วเหรอเนี่ยเอาล่ะเราได้ปืนมาแล้วนะคะงั้นก็ดักยิง sniper เลยอยู่ไหนเนี่ยทุกคนเอ๊ะทำไมไม่เห็นล่ะเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนเนี้ยเดี๋ยวสิเฮ้ยไม่เห็นมีใครสักคนเลยอ่ะเอาไปหลบที่ไหนอะเนี่ยแย่แล้วเขาหายไปแล้วนะสิเขายิงเพื่อนของเราไปหนึ่งคนด้วยนะดูสิเธอเป่าขลุ่ยก่อนไหมเฮ้ยมันใช่เวลาไหมเนี่ยน้ำชาเดี๋ยวก็ยิงตูดซะเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยอยู่ไหนอะไม่เห็นเลยเวลากำลังจะหมดแล้วเฮ้ยฉันเห็นแต่ยายหัวม่วงนี่เดี๋ยวก็ได้ยิง <laughs> เอาหมดเวลาแล้วเฮ้ยยังไม่ทันได้ยิงใครเลยอะแล้วใครเป็นคนยิงล่ะครับเนี่ยเฮ้ยแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแคโรแต่เสียดายอะเราไม่ได้ยิงนะสิเฮ้ยเซ็งจังเลยอะพี่ครับผมว่าเรามาออกกำลังกายฆ่าเวลากันดีกว่าไหมเฮ้ยมันเป็นความคิดที่ดีมากเลยโมจิงั้นเราจะมาทำการออกกำลังกายกันเฮ้ยเพื่อเป็นการฆ่าเวลาเวลาที่นี่สมควรตายแล้ว <laughs> แบบนี้มันจะสั้นไปไหนเนี่ยเวลาเนี่ยเฮ้ยฉันยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเอ้าแม่ใหม่มาแล้วนี่งั้นก็ไปกันดีกว่าเจ้าแอบทุกคนรอฉันด้วยเร็วๆเข้าสิยายมีแมวเร็วๆเร็วๆเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฉันจะมาติดอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> ชแวบวู้ฮู้รอด้วยรอด้วยทุกคนเฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวสิเฮ้ย sniper นี่เมื่อกี้น่ะเฮ้ยมันเฉียวตูดฉันไปทุกคนนี่เลือดซิบๆเลยตูดเนี่ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยรอด้วยเร็วๆเข้าสิยายมีแมวตอนเนี้ยฉันโดนยิงเข้าที่ขาสองข้างแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วนายวิ่งได้ยังไงนะ <laughs> โดนยิงเข้าที่ขาไม่ใช่เหรอฉันตกใจนะสิฉันก็เลยวิ่งมาได้นะเนี่ยเฮ้ยถ้าอย่างนั้นฉันเป็นกำลังใจให้นายเสมอนะฉันไม่ขอเสมอได้ไหมอ่ะฉันอยากได้ชนะเฮ้ยนี่ยังจะมีต่อรองอีกแล้วเนี่ย <laughs> ขาเจ็บยังจะกล้าต่อรองอีกเอาล่ะถ้าอย่างนั้นก็ตามฉันเข้ามาเร็วๆเข้าถ้านายอยากชนะน่ะโอ้โหในที่สุดเราก็ได้ปืนมาเรียบร้อยแล้วนะคะเอ๊ะมือปืนอยู่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยนายอยู่ไหนนายอยู่ไหนแม่ครับผมเห็นมือปืนแล้วนี่อยู่ไหนแคโรอยู่ไหนก็แม่ไงเฮ้ยนี่ฉันถือปืนฉันเป็นมือปืนใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ฉันหมายถึงว่า sniper ของเราอยู่ที่ไหนผมไม่รู้เหมือนกันครับเฮ้ยแล้วแกจะตอบทำไมเนี่ย <laughs> อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยนั่นไงด้านหน้าของเราเฮ้ยเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนฉันเห็นแล้วขาวๆกระโดดดึงๆนั่นไงเจอแล้วเอ้าน้ำชา <laughs> น้ำชาเป็น sniper เฮ้ยน้ำชาเธอไม่ฉันยิงเดี๋ยวนี้เลยวู้ฮู้ไม่มีทางเด็ดขาดซูซี่เฮ้ยไม่มีทางแล้วนี่แน่เฮ้ยโดนไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยจบเกมแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหเอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่าคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่นุ้ยด้วยเอาล่ะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายไปแล้วจ้า